เผยชนวนเหตุคู่รักซุปตาร์เตรียมหย่า ยุติสถานะสามีภรรยา อาริอาน่า แกรนด์และบอลตัน โกเมสไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ หลังสถานการณ์โควิดขีดกลาง สิบเก้า จบลง แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับอดีตคู่รักบอก ที เอ็ม แซด ว่าเมื่ออาริอาน่าและบอลตันคบกันในปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่เป็นทุกอย่างของกันและกัน ทั้งความเป็นเพื่อน ความโรแมนติก การสนับสนุนทั้งหมดนี้ แต่หลังจากที่สถานการณ์โควิดขีดกลาง สิบเก้า ดีขึ้น คู่รักอาริอาน่าและดอลตันก็เริ่มเห็นความแตกต่างนั้นชัดเจนอย่างน่าตกใจบอลตันรู้สึกถึงเมื่อคนคนรักของเขาอาริอาน่าไม่ได้จัดการกับตารางงาน และบ่อยครั้งที่มักจะเจอกับปาปารัสซี่ และโอกาสต่างๆที่พาเธออจอจากลา มีคนบอกว่าบางครั้งดอลตันก็ตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาต้องเดินทางรอบเมืองด้วยความปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่อาริอาน่าต้องมี ความแตกต่างของพวกเขาเริ่มทำให้ชีวิตหลังสมรสเป็นปัญหา และเลวร้ายยิ่งขึ้นเมื่อเธอไปอังกฤษเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เพื่อเริ่มถ่ายทำวิกเก็ต กระทั่งเมื่อถึงเดือนมกราคม พวกเขาแยกจากกัน แต่ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่เป็นมิตร พวกเขาเริ่มใช้ชีวิตแยกจากกันจนถึงเดือนพฤษภาคม แหล่งข่าวของเรากล่าวว่าทั้งอาริอาน่าและบอลเทนต่างก็ช็อกที่มีข่าวออกไป เพราะก่อนหน้านี้ไม่ใครรู้ถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่ จนกระทั่งเมื่อเว็บไซต์ ที เอ็ม แซด ออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวว่า พวกเขาก็แยกทางกัน และกำลังสู่การหย่าร้างในที่สุด